ສະບາຍດີ. ພວມຕື່ນແຕ່ນອນບໍ? ພວມຕື່ນແຕ່ນອນ ປອກໜໍ່ໄມ້ເດ້ ມີໝີ່ ມີອັນນະ ມີໝີ່ ມີນົມ ຂະໜົມ ເສື້ອຜ້າ. ປອກ ໃຜຊິເອົາໄປຂາຍບາດນີ້ ປອກໜໍ່ໄມ້? ປອກໃຫ້ແມ່ໄປຂາຍ. ແມ່ໄປຂາຍຕະຫຼາດ. ເດີສາວ ເອົາຂະໜົມໃຫ້ກິນເດີ ແກະໃຫ້ນ້ອງແດ່ນາງນ້ອຍ.
ຢູ່ກັນຫົກຄົນນີ້ບໍ?
ຍັງສອງຄົນໄປຫຼິ້ນເນາະ ແປດຄົນ. ຄອບຄົວນີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າ ອັນນ່າ ພໍ່ບໍ່ຢູ່ຫັ້ນເນາະ ນາງນ້ອຍເນາະ. ພໍ່ໄປນຳຜູ້ສາວ ທ່ານຜູ້ຊົມ. ພໍ່ໜີໄປກັບຜູ້ສາວແລ້ວ ວ່າຊັ້ນ ໄປໂຕນເນາະ. ຄິດຮອດພໍ່ຢູ່ບໍ່?
ຄິດຮອດ.
ຄິດຮອດ ສູ້ໆເດີ ເບິ່ງນ້ອງເດີ. ຜູ້ນີ້ເອື້ອຍກົກ ທ່ານຜູ້ຊົມ. ເອື້ອຍກົກຊື່ຫຍັງ?
ຊື່ໜ້ອຍ.
ຊື່ໜ້ອຍ. ຜູ້ນີ້ລູກຫຼາໃສ? ນ້ອງຫຼາໄປນອນແລ້ວບໍ່?
ໂດຍ.
ນ້ອງຫຼານອນຢູ່ໃສ? ໂອ້ ນອນເທິງເຮືອນ. ຈັກໜ່ອຍກາງມຸ້ງໃຫ້ສາວເບິ່ງແດ່ເດີ. ໂດຍ. ອັນເດມຸ້ງ ເອົາມຸ້ງມາໃຫ້ ເພິ່ນວ່າມຸ້ງບໍ່ພໍອັນກາງ ຍຸງກັດຫຼາຍ ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ແລະເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງ
ເອົາມາສຸດແລ້ວ.
ນົມກໍປົນນ້ຳເດ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ບໍ່ໄດ້ກິນສົດເນາະ ເພິ່ນກໍປົນນ້ຳ ປົນເດ້ ເວລາອັນນັ້ນບໍ່ໄດ້ກິນນີ້ ມັນແມ່ນບໍ່ໄດ້ນອນວ່າຊັ້ນເນາະ. ມື້ນັ້ນມາແມ່ເພິ່ນເລົ່າສູ່ຟັງ ບໍ່ໄດ້ນອນ ລຸກນັ່ງໄຫ້ວ່າຊັ້ນ. ກິນແມ່ນາງນ້ອຍ?
ກິນເລີຍ ຂະໜົມກິນໂລດ.
ອ້າວ ຢາກຕົວໃດກໍກິນເລີຍ ຂອງພວກເຈົ້າເບິດແຫຼະ. ເອົາໄວ້ໃຫ້ແມ່ແດ່ສອງຖົງເດີ. ພາກັນກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່?
ຍັງ.
ບໍ່ທັນກິນ ເຮັດຫຍັງກິນລະ?
ຍັງບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງ ບໍ່ມີຫຍັງເຮັດກິນ.
ໂອ້ ບໍ່ມີຫຍັງເຮັດກິນ ພໍດີມີໄຂ່ເນາະ.
ໄຂ່ແດ່ ຕົ້ມໝີ່ແດ່
ຂົ້ວໃຫ້ນ້ອງກິນເດີນາງເດີ.
ໂດຍ.
ນີ້ໄຂ່ ແລ້ວກະນັ້ນໝີ່ເດີ.
ໂດຍ.
ນັ້ນໝີ່ ເຮັດໃຫ້ນ້ອງກິນ. ອັນນີ້ເຂົ້າໜຽວ ອັນນີ້ນົມ ນົມເອົາໃຫ້ເພິ່ນກິນກ່ອນກໍໄດ້ ເພິ່ນຄືຊິຫິວນີ້. ນີ້ເພິ່ນເບິ່ງເດີ ຢູ່ນີ້ຜູ້ນີ້ ນົມເອົາໃຫ້ເພິ່ນກິນກໍໄດ້.
ໃຫ້ນ້ອງກິນແດ່
ໃຫ້ກິນສົດແຕ່ແຊບໆ ເບິ່ງຈັກມື້ຈັກໃດ. ປົກກະຕິລະມີແຕ່ປົ່ນໃສ່ນ້ຳ ເພາະຊັ້ນແມ່ນລ້ຽງບໍ່ໄຫວທ່ານຜູ້ຊົມ ລູກນ້ອຍຫຼາຍໂພດເນາະ ບໍ່ໄດ້ກິນກໍໄຫ້ກໍຮ້ອງ. ປົ່ນໃສ່ນ້ຳຕົ້ມນົມກໍໄດ້.
เย้ เบิ่งกระปูน้ำปลาเบิ่งสาวเอาออกให้เด้อ
เอา บ่ดีใจบ่ว่าสาวมาหา
ดีใจ
ดีใจอยู่ เนาะแต่ว่าเฮ็ดเวียกท่านผู้ชมบ่ทันอาบน้ำอาบท่าสามเพิ่นว่า มา อันนี้เด้คือบ่เอาอันน่ะปลากระป๋อง ปลากระป๋องเด้อนี่เด้อ เอาเฮ็ดให้น้องกินเด้อนางเด้อ
ด้วย
แต่อีต้นท่านผู้ชมว่าบ่ได้กินข้าวแต่มื้อว่าบ่มีหยังเฮ็ดกินว่าซั่นเนาะ
ว่ามาบางอย่างกับปอกง่ายเดี๋ยว ว่าน้องคุณนอน มันไปกินข้าวเพศพวกกินข้าวเสาอย่างนี้แหละ
โอ้พวก โอ้พวกสิพวกกินขนมเป็นข้าวเช้าท่านผู้ชมไปหาหน่อไม้มาพอดีไปกอมหนองนอนเนาะ หนองนอนอันน่ะ
มา
หนองนอนเอ๊ะ อันนี้การเป็นหยังนี่
บักพริกผง
บักพริกผงเด้อท่านผู้ชมเด้อ พริกผงเนาะ นี่ปลาแดก
ปลาแดก น้ำปลา
ปลา แซ่บ
แซ่บ
แซ่บทุกแขว
สันได
ฉันได้ล้างถ้วยสะอาดเด้อให้น้อง
โดย
ถ้วยบวงสะอาดน้องจะบ่เจ็บท้องเด้อ
โดย
อิ๋ว
เกลือ
เกลือ แป้งถูแขวไผบ่ทันมีแป้งถูแขว ไผบ่ทันมี นางนี่บ่ทันมีแสดงว่าบ่ทันถูแขวผู้นี้ <laughs> เจ้าถูแขวเลยเด้อเห็นบ่ อ่ะเสื้อผ้าเอาไผสิเอา เสื้อผ้าไผใส่ได้ก็เอา อ่ะ เบิ่งค่ะผู้ชมเสื้อผ้า อ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ตากแดดมากก็สิฮ้อนแน่เอาเลือกเลย ตัวนี้ป้าไว้ใส่ยาม
ยามหนาว
ยามหนาว ยามหนาว
แล้วดูไหลเด้อ
อ่ะเสือมีซีบ ใส่หนึ่งได้ก็เอา เอาเลือกเลย
หอนเว้ย หอนเป็นหอน
ตากแดดเนาะ
เว้ยสุดยอดเลย
โอ้ตัวนี้ง่ายไปที่ญาติกันเอาไผอันนั้นไผใส่ผู้ดีให้ผู้นั้นเด้อ
เอ้า
ไผใส่ผู้ดีให้ผู้นั้นเด้อ นี่น้ำยาถูแขวเด้อ
โดย
น้ำยาถูแขว
เหนียวใส่พอดี
ผู้ตุ้ยนี่ก็สิเป็นตัวนี้แหละใส่ไปหาหน่อไม้เนาะ นี่กับโมะท่านผู้ชม
คือเป็นคน
โมะ
บ่ได้เสีย นั่นน่ะ เนี่ย
โมะสองอัน กลางเบิ่ง สีบัวกับสีส้ม เดี๋ยวไปกลางให้สาวเบิ่งเด้อ
ปกติเพิ่นจะมีแปดเอื้อน้องท่านผู้ชมเด้อเพิ่นจะมี
หมูบ่พอกันเอามาเพิ่ม
แปดคนเนาะดูกัน
นี่เด้ ตัวนี้เด้ เอาสิเอาตัวนี้
คือสบายให้แม่ใหญ่เลย
โอ้ มีแม่เฒ่าเด้ เฮือนแม่เฒ่าเพิ่นตรงนี้ เฮือนแม่เฒ่าเพิ่นหลังน่ะ
ไหนแล้วลุงยามหนาว นี่ลุงยามหนาว
ให้ไปนุ่งยามหนาวเนาะ ใส่ถั่วยามหนาวเลย ตัวนี้เด้ ผู้นั้นเปลี่ยนออกซะ คือว่าชุดเปื้อนแฮงเนี่ย ตัวนี้ก็น้องนาเอามาให้เนาะ ชุดตัวนี้เนาะ คือเปลี่ยนแฮงแท้ เอาเปลี่ยนใส่ตัวใหม่เด้ ตัวอันนั้นน่ะ ตัวนี้แฟบซักให้น้องเด้อ
โดย
อีโตนน้องเนาะ เครื่องเปื้อนหลายท่านผู้ชมเอ้ย
มาหาฟืนมาย่าง
โอ้ ไปหาฟืน หาฟืนมาดังไฟท่านผู้ชม หาฟืนมาดังไฟเนาะ เครื่องก็ได้เปื้อนแด่เพิ่นว่า บ่ทันอาบน้ำอาบในเนาะ
ให้หัวหน้าตัวนี้ เอาให้หัวหน้า เอา
เออ ปันกันกิน ปันกันกินเด้อ ปันหมู่แด่ ตัวนี้ สองถุงเอาไว้ให้แม่กับแม่เฒ่าเลยเนาะ
โดย
อันนี้เฮือนแม่เฒ่าเพิ่นเนี่ยท่านผู้ชม มาสิเบิ่ง อันนี้เฮือนแม่เฒ่า อันนี้เฮือนแม่เพิ่น อยู่กับผัว แต่ว่าอันนั้นพ่อเพิ่นได้ถิ่มไปแล้วเนาะ
แม่น้องนา มุงเขามาให้ตอนนั้น
เออ มุงเขามาให้ตอนนั้นเพิ่นกะกาง สีชมพูยังอยู่เนาะ อ่ะ ตัวนี้สิกางอยู่ไส อ่ะ กางให้สาวเบิ่งแหน่เทิงนี่เด้อ กางให้สาวเบิ่งแหน่ ตัวนี้คือสิแม่นมันน้อยเนาะ ตัวนั้นเนาะ ตัวนี้คือสิใหญ่แหน่ท่านผู้ชมเอ้ย เลยขอขึ้นไปเบิ่งเทิงเฮือนหน่อยเด้อ
โดย
ปะ
ผมมากอย่างนี้เป็นอย่างนี้เนาะ เนาะ เนาะ
หากันห้ากับห้านอเฮ็ดเวียกกันสิ
โอ้ เพิ่นนอน น้องนอน ย่างกับเม็ดบ่ได้กางเนาะ หมกเนาะ ไผนอนในห้องนางน้อย
มีไผ
มีแต่นอนทางนอกเอาบ่
โดย มันฮ้อน
โอ้ มันฮ้อนแฮงเพิ่นว่า นอนบ่ได้ในห้อง
อุ้ย ใช่นะ
เออ บ่มีสายมัดบ่ ก่อได้บ่ เออ เดี๋ยวใหญ่อยู่ สาวเบิ่งซื่อๆ ว่าใหญ่บ่ ใหญ่แล้วเนาะ ตัวนี้เนาะ ได้แล้ว เอา โอเค สำบายใจได้ท่านผู้ชม ใหญ่อยู่ เออ เบิ่งน้องเด้อ อีต้นน้องเด้อ อ้าว ขอบใจ นี่ ตัวนี้ใหญ่อยู่ท่านผู้ชม หมก ตัวนี้นอนบ่พอกันเพิ่นว่า ดีใจบ่ ได้กินขนม แซ่บอยู่บ่ล่ะ
แซ่บ
แซ่บ
ขนมให้น้องบ่ฮ้อนบ่
กินจ้ากัน
กินนำกันเด้อ ນີ້ ໂສ້ງໃສ່ໃຫ້ນ້ອງຊະ ຜູ້ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໃສ່ໂສ້ງນີ້ ໃສ່ໃຫ້ເພິ່ນແດ່ນາງນ້ອຍ.
ມາພີ້ ມານຸ່ງແຫຼະ.
ໃສ່ໂສ້ງເດີນາງນ້ອຍເດີ ຈັກໜ່ອຍມົດກັດກົ້ນເດ້ ມົດຊິກັດກົ້ນ. ໃສ່ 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 ໃສ່ໄວ້ເດີ ບໍ່ທັນໄດ້ເຮັດອັນກິນຊ້ຳ. ອັນນີ້ກໍຊື້ແຟັບມາໃຫ້ເພິ່ນແລ້ວ ພໍໄດ້ຊັກເຄື່ອງຊັກຂອງແດ່ ເຄື່ອງເຮົາເອົາມາໃຫ້ກໍເປື້ອນເບິດລະ ບໍ່ມີແຟັບ ບໍ່ໄດ້ຊັກ. ແຕ່ອີ່ຕົນ ແຕ່ອີ່ຕົນເນາະ. ອັນນີ້ຂີ້ໄຟ ອັນນີ້ແມ່ນຫວດເຂົ້າເພິ່ນທ່ານຜູ້ຊົມ ເຄີຍເຫັນບໍ່? ຂອງໜຶ້ງເຂົ້າໄດ໋ນີ້. ເພິ່ນເອີ້ນຫຍັງນາງນ້ອຍ? ເພິ່ນເອີ້ນຫຍັງນີ້?
ເພິ່ນວ່າຫວດ.
ເອີ້ນຫວດຄືກັນບໍ່? ຫວດໄມ້ບໍ່ເພິ່ນເອີ້ນ? ເພິ່ນເອີ້ນຫວດໄມ້ທ່ານຜູ້ຊົມ.
ເອົາເຂົ້າສານໃສ່
ເອົາເຂົ້າສານໃສ່.
ສານນັ້ນເດ້.
ໂອ້ ມັນມີໄມ້ໃສ່ໃນນີ້ກ່ອນເນາະ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ມັນເຫ່ຍເນາະ.
ເອົາເຂົ້າສານໃສ່.
ແລ້ວກໍເອົາເຂົ້າໃສ່.
ເປັນແນວອັນໃສ່.
ເດ້ ເຮັດຫຍັງກິນລະ? ເດ້ ປາແດກ ປາແດກດິບເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ແຕ່ໂຕນ້ອງນາເອົາມາໃຫ້ເພິ່ນແມ່ນປາແດກສຸກ ປາແດກສຸກ ນ້ຳປາເອົາມາໃຫ້ມື້ນັ້ນທ່ານຜູ້ຊົມ ເພິ່ນວ່າພໍໄດ້ຈ້ຳກັບເຂົ້າ ເຫັນບໍ່? ເອົາມາໃຫ້ຫວ່າງອາທິດກ່ອນ 2 ອາທິດນີ້ເນາະ ແຕ່ວ່າອັນໃກ້ຊິເບິດແລ້ວ ມີຂີ້ຄ້າງ. ນາງນ້ອຍ ເຈົ້າຄືອັນນັ້ນ ຝາໄປໃສ່ຄືບໍ່ອັດໄວ້?
ຝານ້ອງນ້ອຍເຮັດ.
ບໍ່ ເອົາຖິ້ມຊະໂຕນີ້ ມີຂີ້ຄ້າງຫຼາຍໆນີ້. ເອົາໂຕໃໝ່ເດີ ກິນໂຕໃໝ່ເດີ. ດຽວສັ່ງເອົາມາໃຫ້ໂຕໃໝ່ ໃຫ້ກິນໂຕໃໝ່.
ດຽວເພິ່ນຈະເອົາເບິດ
ໂອ້ ປອກໜໍ່ໄມ້ ປະໄວ້ໃຫ້ແມ່ໄປຂາຍເພິ່ນວ່າ. ແຊບບໍ່?
ແຊບ.
<laughs> ອັນນີ້ແມ່ນພະເຈົ້າໃຫ້ຊື້ມາໃຫ້ ອັນນ່າ ຂອບຄຸນພະເຈົ້າແດ່.
ຂອບຄຸນພະເຈົ້າ ຂອບຄຸນພະເຈົ້າ ຂອບຄຸນພະເຈົ້າ.
ໂດຍ ຂອບຄຸນພະເຈົ້າ ເພິ່ນວ່າເນາະ.
ເພື່ອໄປຕິດຕາມ.
ອາເມນ ອາເມນ ອາເມນເນາະ. ຊ່ວຍເຫຼືອຄອບຄົວເພິ່ນ ດີໃຈຫຼາຍ ໄດ້ນຳເຄື່ອງມາຂອງມາມອບໃຫ້ເນາະ. ນາງນ້ອຍຊິດັງໄຟເຮັດອັນນັ້ນ ປາກະປ໋ອງໃຫ້ນ້ອງບໍ່? ເຮັດໃຫ້ເພິ່ນກິນແມ ແມ່ວ່າບໍ່ທັນໄດ້ກິນເຂົ້າ ນາງນ້ອຍເຮັດແມ. ເຮັດຈັ່ງໃດ? ເຮັດເປັນຢູ່ບໍ່ລະ? ໃຜເຮັດເປັນມາໂຊຝີມືໃຫ້ເອື້ອຍເບິ່ງແດ່ ເທື່ອໜ້າຈະຊິໄດ້ກິນອີກໄດ໋.
ຕົວເຝີ ແມ່ເຖົ້າວ່າຕົວເຝີເອົາມາແຊບໆ ແມ່ເຖົ້າວ່າ.
ໂອ້ ເອົາເຝີມາໃຫ້ຕອນນັ້ນແຊບໆ ເພິ່ນວ່າ.
ໂດຍ ມັນແຊບລາວວ່າ.
ມື້ໜ້າສາວຊື້ມາໃຫ້ອີກ.
ລາວມາເຮັດແບບນ້ຳຊຸບແບບນັ້ນເດ ລາວກໍມາເຮັດ ແມ່ເຂົາເຮັດໃຫ້ກິນ ແຊບໆ ລາວວ່າ.
ແມ່ເຖົ້າວ່າແຊບຫຼາຍ. ເຝີມັນນຸ້ມ ມັນແຊບເພິ່ນວ່າ. ເຝີໂຕນັ້ນນະ ລາຄາແພງກ່ອນກັນ ມັນກະນຸ້ມແດ່ແຊບແດ່ເນາະ. ດຽວມື້ໜ້າສາວຊື້ມາໃຫ້ກິນອີກ.
มาเฮ็ดจะเสียจะได้
ไปแน่
มาโซ่ฝีมือโซ่ฝีมือให้เอื้อยเบิ่งแหน่
ไปดังมากินเด้อ
ดังไฟบ่หรือว่าเฮ็ดจะไหน
ดังไฟ
น้ำปลาตัวนั้นเอาถิ่มซะเด้อน้ำปลาตัวนั้น
เลย
นี่เอาตัวใหม่ใส่
มีน้ำนะ
กิน
มันขี้ไก่ข้างเหรอ
แม่นขี้ค้างเต็มเลย โอโตมีน้ำเพิ่นว่าเอา เดี๋ยวสิเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดให้น้องกินเพิ่นเฮ็ดแนวใดเนาะ
บ่ทันดังไฟบ่
เลย ดังไฟ
ไป ดังไฟ
อันนี้เลยอ่ะ
ทำการดังไฟ เกือบเช้าเอามาให้ไปใช้แต่ขาดแต่บ่
โดยมันขาดใส่ไปปลาได้ขาด
ใส่ไปปลาก็ได้ขาดเพิ่นว่า
ไอ้โทรพิมพ์ก็ได้ ยัง โทรพิมพ์ลาก็โทรพิมพ์ไว้
โอ้เอายังหันเป็นดังเอายังหันของดังของหนีบเครื่องนะฮะ
โดย
ติดบ่โอ้ไอเดียดีเด้อ ดังนี้
เออเอาได้เป็นอย่าง
ของหนีบเครื่องอะไรเป็นยางมันก็มาจูดดังไฟทำมาสู้ ผู้นี้ความคิดดีเด้อนี่ ก็พอได้แกะไขไปท่านผู้ชมติดหยอดได้นี่เนาะ
โดย
ติดหยอดได้นี่ เก็บถุงยางอ่อยไฟ หักฟืนน้อยๆน้อย
เราฟื้นได้ไปเลยมาอาพันนี่
ใครไปเอาฟืน
เนาะ
โอ้มีคนไปเอาฟืนน้องชายไปเอาฟืนมาซะ
น้องสาย เราฟื้น
มี8 คนเนาะรวมเบิดเนาะ
โดย
น้อยๆน้อย
เก่า
เก่าคนบ่ โอ้เก่าบัดนี้ ผู้ทั้งผู้หน่อยบ่
โดยหักตัวนอนทุกเดือนนะ
เก่าคนท่านผู้ชมสรุปแล้ว
อยากสะดวกทำกัน
เก่าคน ผู้เอื้อยนี่อายุจักปีละ
15 ปี
เอื้อยกก15 ปีผู้น้อย1 ปีเนาะ ผู้น้อย1 ปีปลาย
ไม่แต่สมซื่อๆแหละ
ผู้เอื้อยเด้น่าฮักอันน่ะเบิ่งน้อง ดีเด้ผู้เอื้อยนี่ดังไฟก็เป็นเห็นบ่ท่านผู้ชม น้องถ้ากินข้าวได้กินข้าวแต่มื้อวานว่าซั่นบ่มีของกิน
ไปบ่เกิบ
ถ้ามันติดเพิ่นสิขัวปลากระป๋องกับต้นมีท่านผู้ชม นี่มาแล้วผู้หนึงท่านผู้ชม มาได้ใช้เด้
สอน
สอนอีสา
สอนอีเหนียว
สอนอีเหนียว
โดย
ใช้อีเหนียว <laughs> โอ้ย อีเหนียวโตแบบนี้เนาะ
โดย
ใช้จับออกมาให้สาวเบิ่งแด่ โตอีเหนียว โตใด โตใดชื่ออีเหนียว ฮะ โตใด โตใดชื่ออีเหนียว
เด้
โอ้ เป็นโตนี้ชื่ออีเหนียว มันบ่กัดบ่
บ่
ได้น้อยเดียวเนาะ เฮ็ดหยังได้กินได้ อันนี้หยังนี่
อีฮวก
อีฮวก โอ้ เอาหยังสอน
สวิง
ใช่ แบบใด แบบใด โอ้ เอาอันนี้สอนซ้ำสิได้ ท่านผู้ชมเอ้ย น้อยๆ หนึ่ง ไปสอนแต่เช้าพุ้นบ่
กำลังไปสอนอย่าง
โอ้ ไปคราวเดียวเนาะ ก็เลยได้ส่ำนี้เนาะ ก็พอได้กินไปท่านผู้ชมเอ้ย ได้อีตนเนาะ หิวข้าว ได้กินข้าวแล้วบ่ล่ะ
ยัง
บ่ทันกินข้าว บ่ทันกินข้าวเบิดทุกคนเลยเนาะ เดี๋ยวเอื้อยพวมเฮ็ดปลากระป๋อง โดย เอาปลากระป๋องมาให้กับไข่กับหมี่พอได้กินเด้อ
โดย
อ่ะ ไปเบิ่งเอื้อยเฮ็ดของกิน จะเฮ็ดซอยเอื้อยเป็นบ่
โดย
ต้มหมี่เนาะ
ตัวนี้แหละค่ะ เอาอ้วนมาแก่ ตัวจะมีลูก
โตเปียกเบิดเนาะ ไกลบ่ ไกลบ่หม่องจะลงไปน้ำ
ไกลเติบ
ไกลเติบเนาะ ไกลเติบแปลว่าไกลหลาย
มีลูก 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 มี เอา
โอ้ เพิ่นเฮ็ดแบบมีลูกบ่ เออ เพิ่นดิ้นแบบมีลูก เอาบานใส่ เอ้ย ส่ำสิกินเนาะ ขนมเนาะ ได้สูงงามเลยเด้ สูงงามเลย เพิ่นหยอกน้องเพิ่น เออ เพิ่นเฮ็ดใส่ไข่ โอ้ เฮ็ดซอยกันบ่ โอ้ เฮ็ดขั่วไข่ใส่อันนี้ ใส่ไข่ใส่ปลากระป๋อง กินกับข้าวบ่บัดนี้
โดย
เออ เฮ็ดกินกับข้าวท่านผู้ชม ตาย น้องเมฆจะแซ่บเด้
ได้ทำทุกมื้อบ่
แม่น
ท่านผู้ชม เพิ่นสอนกลับมา เพิ่นฮ้องหาเอื้อยเพิ่นว่า โอ้ย อยากกินข้าว เพิ่นว่า เพิ่นแล่นมา เพิ่นหอมอันนี้
ผู้หนึ่งไปหาปลา ผู้หนึ่งไปหาฟืน ผู้หนึ่งไปหาหน่อไม้เนาะ แต่ละมื้อบ่ได้อยู่ได้เซาแม่นบ่
โดย
มีแต่ออกไปหาท่านผู้ชมเอ้ย มาแล้วกะบ่มีของกินเฮ็ดพอดี เฮามาพอดีเพิ่นว่า โชคดีนะเด้ ได้กินข้าวแล้วบาดนี้ ขอบคุณพระเจ้าเด้อ นางน้อย ขอบคุณพระเจ้าเด้
ขอบคุณพระเจ้า
โดย ອ້າວ ພາກັນກິນເຂົ້າເດີ.
ໂດຍ.
ເນາະ ຄ່ອຍຈຶ່ງອັນ ມາໃສ່ກໍໄດ້.
ຜູ້ນ້ອຍຕື່ນ
ນະ
ກວາດ ໂອ້ ເປັນຕາແຊບແທ້.
ຈົນນັ່ງບໍ່ວິດກັນ ນັ່ງຢູ່ຕຽງນັ້ນແນ່. ຜູ້ນີ້ໄດ້ປ້ອນເພິ່ນເອົາ ຜູ້ນີ້ກິນເອງບໍ່ທັນເປັນ. ຍິ້ມເດ້.
ແຄ່ວ່າບໍ່ໄດ້ກິນນົມ.
ລອງອີ່ພໍ່ແມ່ລະ.
ບໍ່ມີໝ່ອງນັ່ງແໝ ປ້ອນໃສ່ປາກແລ້ວເອົາຜູ້ນີ້.
ປ້ອນເນາະ.
ແຊບບໍ່ ຝີມືເອື້ອຍ?
ໂດຍ.
<laughs> ສອງຄົນເພິ່ນເຮັດຊ່ອຍກັນໃຫ້ນ້ອງກິນ.
ເອະ ອີ່ມລະ.
ກິນນົມຫຼາຍໄດ້ອີ່ມນະ.
ກິນບໍ່? ມຶງກ່ອນ.
ໄກ່ໃຜນາງນ້ອຍ?
ໄກ່
ໄກ່ເຂົາເນາະ.
ໂດຍ.
ຄັນມີໄກ່ຕົວເອງຍັງໄຄເນາະ. ພໍໄດ້ລ້ຽງ ພໍໄດ້ກິນ.
ແຊບບໍ່? ກິນບໍ່? ອີ່ມແລ້ວບໍ່?
ກໍວ່າ
ແຊບຂະໜາດ. ບໍ່ໃຫ້ຫົວ <laughs> ຫຍອກກັນເນາະ. ເປັນຫຍັງຈຶ່ງຫົວຂວັນລາວ? ຫົວຂວັນຜູ້ເສື້ອສີແດງບໍ່ເຈ້ເດ? ຮະ? ຫົວຂວັນຜູ້ນີ້ບໍ່? ເພິ່ນເປັນຫຍັງ?
โอ้ เพิ่นหัวขวัญเสื้อ <laughs> ใส่เสื้อสองซ้อนเนาะ เด้ ผู้นี้บ่ทันได้เห็นเสื้อมาใหม่ เห็นแล้วบ่เสื้อมาใหม่ เลือกเอาเด้อ ปันกันเด้อ ยินบ่ เด้ เสื้อ อันน่ะ ใส่ย่างไปตากแดดก็ใส่แขนยาวเด้ ส่งนี่ได้แล้ว ส่งนี่ แขนขายาวเด้ ได้แล้ว แต่ว่าเสื้อใส่แขนยาวแน่ มันสีดำ สาวสิได้กลับเลยเด้อบัดนี้เด้อ บ๊ายบาย
ขอบใจหลายๆ เด้อ ขอบคุณพระเจ้าเด้อ
ขอบคุณพระเจ้าเด้อ
เด้อ เด้ เพิ่นจื่อพุ้นนะ ขอบใจหลายๆ เด้อ ขอบคุณพระเจ้าเด้อ เพิ่นว่าเพิ่นจื่อดีเด้อ มื้อหน้าสาวมายามใหม่เด้อ บ๊ายบาย ฝากติดตาม
บ๊ายบาย บ๊ายบายแน่ บ๊ายบายแน่ บ๊ายบาย
สู้ๆ เด้อ สู้ๆ กินข้าวซะ บาย